สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องๆ้องทุกท่านครับก็ผมแพงเตยนานานคนเจ็บเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านเป็นพระเศียรใหดนะครับดูสิครับสวยงามปรการเลยนะครับเป็นรัษมะเหรียญแบบทองสีตัวติดนะครับท่นคิวโพนิเกิลารือดันหนอกด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ สำหรับเดือนนี้สวยงามมากครับท่านเพราะว่าเป็นเรามาดูครับว่าด้านหลังนั้นจะเป็นแบบไหนครับท่านและเป็นปีพศอะไรจํานวนการผลิตอยู่ที่เท่าไรติดดูเนื้อสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับพี่กลับมาดูด้านหลังรับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวชึ้นอยู่ที่สี่หาวมาที่เนนะครับท่านพอชอตงพันห้าร้อยหกสิบครับท่านโอ้โหครับปีนี้เป็นปีที่น่าสะสมมากเลยนะครับสำหรับปีสองพนห้าหกนี้นะครับท่านสวยงามมากนะครับสำหรับเดือนนี้ครับ เรามาดูครับว่าปี2560นี้จำนวนการผลิตยอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านจะเยอะขนาดไหนครับจำนวนการผลิตเดือดกับอยู่ที่โอ้โหเยอะมากเลยครับท่าน208ล้าน881,000 280เหรียญครับท่านโอ้โหโยเยอะมากเลยครับ208ล้านเนี่ย880กว่านี่ครับท่านในดับลูนเซียนก็ให้อยู่ที่เดียรละ15บาทเองครับท่านส่วนเี้ที่ผ่านกันใช้นั้นยังไม่มีราคาเลยนะครับ